สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้มาดามติ้งเลิกงานแล้วนะคะ กำลังจะกลับบ้านค่ะ มาดามติ้ง กำลังขับรถกลับเข้าไปยังตัวเมืองนะคะ ที่ทำงานของมาดามติ้งอยู่นอกตัวเมือง ประมาณสองกิโลค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งกำลังจะขับรถกลับเข้าไปยังตัวเมืองนะคะ กลับเข้าสู่ดาวทาวน์ค่ะ คุณผู้ชมเห็นสะพานด้านบนนี้ไหมคะ อันนี้คือ ทางรถไฟฟ้านะคะคุณผู้ชม ทางรถไฟฟ้าเขาจะยกสูงขึ้นจาก ระดับพื้นถนน ที่รถวิ่งนะคะ มาดามติ้งกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ดาวทาวน์นะคะ ที่ทำงานของมาดามติ้งอยู่ห่าง ตัวใจกลางเมืองประมาณสองกิโลค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้มาดามติ้งก็กำลัง เข้าสู่ตัว ใจกลางเมืองแล้วนะคะ มาดามติ้งจะใช้ ถนนรอบเมืองค่ะ อันนี้คือทางรถไฟฟ้านะคะ ยกระดับสูงขึ้นจาก พื้นถนนค่ะ ค่ะมาดามติ้งเลี้ยวซ้าย เป็นเส้นถนน เลี่ยงเมืองนะคะ ถนนเลี่ยงตัวเมืองค่ะ มาดามติ้งใช้ถนนรอบนอกค่ะ ที่เห็น ด้านขวามือของมาดามติ้งนะคะ เป็นคอนโดค่ะ เป็นคอนโดที่อยู่อาศัยนะคะ อย่างที่มาดามติ้งบอกนะคะ เคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆนะคะ ตัวเมืองแคลการีคือย่าน downtown จะมีคอนคอนโดบ้างเล็กน้อยนะคะ คอนโดที่อยู่อาศัยค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นคอนโดเป็นออฟฟิศนะคะ เป็นออฟฟิศที่ทำงานต่างๆ เป็น ศูนย์การค้านะคะคุณผู้ชม ส่วนมากแล้วที่อยู่อาศัยจะอยู่รอบนอกค่ะ ในตัวใจกลางเมืองก็จะเป็นย่านธุรกิจการค้านะคะ มาดามติ้งใช้ถนนรอบเมืองค่ะคุณผู้ชม ไม่ได้ผ่านเข้าใจกลางเมืองนะคะ ตรงนี้คือถนนเลี่ยงเมืองหรือว่ารอบนอกค่ะ มาดามติ้งกำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองโมงสามสิบค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งเลิกงานบ่ายสองโมงสามสิบค่ะ ขอโทษ ตอนนี้ นาฬิกาบอก บ่ายสองโมงสี่สิบค่ะ สองโมงสี่สิบ มาดามติ้งก็เข้ามาถึง ตัวตัวเมืองแคลการีแล้วนะคะ บ้านของมาดามติ้งก็อยู่อีกคนละฟากหนึ่ง ของตัวเมืองแคลการีค่ะ ห่างจากตัวเมืองประมาณสิบกิโลเมตรค่ะคุณผู้ชมก็ถึงบ้านของมาดามติ้งนะคะ ติดตามชมวิวไปกับมาดามติ้งนะคะ ถ้าใครอยากเห็นตัวเมืองแคลการี ในตอนกลางวันเป็นอย่างไรก็ตามมาค่ะ วันก่อนมาดามติ้งก็พาดูตอนเช้าใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นตอนบ่าย บ่ายสองโมงสี่สิบห้าแล้วค่ะ ตามชมกับมาดามติ้งนะคะ มาดามติ้งขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้มาดามติ้งก็ออกมาจากตัวเมืองแคลการีแล้วนะคะ ออกมา ด้านนอก ฝั่งทางบ้านของมาดามติ้งแล้วค่ะ มาดามติ้งก็กำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ